สวัสดีเพื่อนๆอีกวันหนึ่งนะครับของการทำงานบอนไซยามเช้านะครับตอนนี้เป็นอากาศตอนเช้า ฝนตกมาหลายวันแล้วก็อากาศชุ่มชื้นดีครับบรรยากาศดี วันนี้ก็เลยตื่นเช้ามาเพื่อจะทำทรง ต้นไม้ในบางต้นนะครับก็ทุกๆเช้านะครับถ้ามีเวลานะครับเสาร์อาทิตย์นะฮะไม่ใช่ทุกเช้านะเสาร์อาทิตย์ ที่ว่างนะครับผมก็จะเดินดูครับเพราะว่าต้นไม้มีเยอะเราก็จะเดินดูว่าต้นไม้ต้นไหนเนี่ย จะ ทำทรงเก็บทรงได้บ้างนะครับผมก็จะ เอามาทำให้ดูกันทีนี้วันนี้ก็อาจจะไม่เห็นหน้าผมนะเพราะว่าผมตั้งกล้องไปแล้วนะครับ ตั้งกล้องไปแล้ว มาดูต้นนี้ ต้นนี้เนี่ยผมเลี้ยงตอใหญ่ไว้ นานพอสมควรครับ เลี้ยงเข้าในกระถางเล็กนะจริงๆกระถางเล็กแล้วก็ซ้อนกระถางใหญ่นี่อีกทีนะครับ ผมจะให้ดู เก็บ <coughs> ตัว ทำความชื้น ปาบมะพร้าว ด้านหน้าออก นี่เขาจะเห็นไหมฮะตอเขาจะค่อนข้างใหญ่จริงๆแล้วตอเขาค่อนข้างใหญ่แล้วก็ พอดีมันมีรากอยู่ข้างล่างนะ ทุกคนอาจจะไม่เห็นคือ หลายๆวิดีโอเนาะก็มีหลายๆท่านคอมเมนต์ มานะครับทั้งที่เป็นกำลังใจแล้วก็ติชมนะต้องขอบคุณจริงๆบางท่านก็อยากจะเห็นงานในรายละเอียดว่าเอ้ยไม่เห็นเลยมุมกล้องอะไรเงี้ยนะครับก็ ต้องขอไปจริงๆนะผมก็พยายามจะปรับแหละปรับให้ มันเป็นมุมที่ทุกคนเห็นนะแต่ว่าด้วยความที่ลักษณะงานของผมนะครับ ผมเข้างานเนี่ยอย่างเงี้ยเพื่อนๆก็เห็นนะมันเป็นสวนแล้วก็ รากเนี่ยเขายึดกับดินข้างล่างแล้วด้วยนะผม สไตล์ผมคือผมจะไม่ตัดรากเขาแล้วก็เอายกขึ้นไปนะครับยกเว้นบางต้นจริงๆ ที่ มันอาจจะพร้อมหรือใกล้จบแล้วอะไรเงี้ยผมถึง จะตัดแล้วก็ยกขึ้นไปได้นะทีนี้หลายๆต้นที่เป็นอย่างเงี้ย ผมก็ หามุมแล้วแหละที่คิดว่าดีที่สุดอย่างเงี้ย แต่บางทีมือไม้อะไรมันก็จะไปบังไปอะไรนะครับเยอะพอสมควร ก็ถ่ายคนเดียวเนาะตั้งคนเดียวก็ต้องขออภัยแล้วก็ไม่ได้แก้ตัวนะครับแต่ว่าบอกข้อจำกัดแล้วก็เดี๋ยวจะพยายามนะครับ อินเสิร์ตหรือ พยายามทำให้ทุกคนเข้าใจให้เยอะที่สุดแหละแต่ถ้าไม่เข้าใจอะไรก็ทักมาถามกันได้นะครับทักมาถามกันได้หรือแชร์ประสบการณ์แบ่งปันได้ เนาะโอเค ทีนี้ก็มาดูต้นไม้ของเรา ต้นไม้ถึงมันต้องดู ความเอี้ยวความทรงของมัน ที่เราคิดว่ามันจะเกิดขึ้นเนี่ยนะนี่ ทุกคนเห็นไหม ที่มือผมนะครับนี่คือรากของเขารากใหญ่ปุ๊บเลยแล้วก็โค้งงอแบบ มันเข้ากับลำต้นลำต้นนี่เขาจะเอี้ยวมาทางนี้นิดนึง แล้วก็จะมี ต้นขึ้นไปอย่างนี้ ขึ้นไปอย่างนี้ ต้นขึ้นมาขึ้นมา ผมจะตัดให้ดูนะครับ ผมจะตัดกิ่งบางกิ่ง ที่ไม่ใช้ออกก่อน ให้ทุกท่านดูก่อน แล้วก็ แนวคิดที่ผม ใช้ในการขึ้นทรงหล่อต้นนี้ เดี๋ยวตัดกิ่งออกก่อนหลายๆท่าน ถ้าดูมาตั้งแต่แรกๆนะครับ บางต้นเนี่ยก็จะเห็น การพัฒนาการของเขาแล้วแหละว่า แต่ละต้นเนี่ยมีพัฒนาการยังไงเพราะว่า ผมเนี่ย ถ่ายก็จะถ่ายไปเรื่อยๆนะครับบางต้นก็จะเห็นแล้วว่าเอ้ยต้นนี้เคยทำแบบนี้ต้นนี้เคย ถ่ายแล้วแล้ววันนี้เป็นอย่างนี้อะไรนะครับจนครบ เสร็จสมบูรณ์เนี่ยผมคิดว่าผมก็จะเอาตัวฟุตตรงนั้นแหละนะครับมาเรียบเรียงเป็นหนึ่งต้นอีกทีหนึ่งด้วยนะ นี่คือความตั้งใจของผมนะครับ ก็ ถ้าใคร สนใจก็ฝากติดตามกันไว้ด้วยก็จะเห็นการพัฒนาของแต่ละต้นเนาะนี่ เห็นไหมพอผมตัดออกปุ๊บทุกคนจะเห็นทรงเริ่มเห็นทรงแล้วนี่นะฮะ ทีนี้ ต้นเนี้ยสิ่งที่ผมคิดไว้ครับสิ่งที่ผมคิดไว้ก็คือ ผมจะไม่เล่นกิ่งเยอะอันที่หนึ่งอันที่สองก็คือผมจะเล่นแบบเอี้ยวๆลักษณะคล้ายๆคล้ายๆบัณฑิต นิดๆนะครับคล้ายๆบัณฑิต แล้วก็จะให้เขามีความเก่าแก่ นะฮะโชว์รากโชว์อะไรไปประมาณนั้น ซึ่งทุกคนจะเห็นไหมว่ากระถางเนี่ยเล็กมากเลยจริงๆผมไม่ได้ออกเห็นไหม กระถางเล็ก แล้วก็ซ้อนในกระถางใหญ่นี่กระถางเล็กรอบๆเนี่ยมือผมเนี่ย นี่คือมุมของกระถางจริงๆผมเวลาผมออกเนี่ยผมก็จะตัดแค่ในกระถางนี้แหละ ง่ายดีนะครับง่ายดี โอเค มาพูดถึงทรงกันต่อ ตรงนี้เนี่ยผมก็กะว่า ผมจะดัดไอ้กิ่งเนี่ยฮะกิ่งนี้ผมจะออก ผมจะไม่เล่น1 2 3นะต้นนี้1 2 3ผมจะไม่เล่น นี่หน้าไม้ โอเค จะเหลือกิ่งเดียวนะครับกิ่งเดียว ดูสิ โตมาทั้งต้นนะครับเอาแค่กิ่งเดียวนะฮะ ผมจะดัดเขาให้ลงมาอย่างนี้ แล้วก็เอ็นไว้อย่างนี้ จะให้ปลายเขาเนี่ย มียอดอยู่แถวๆนี้ดัดสักสอง อีกสัก 2-3 เขียงอะ ดัดมาแล้วเขียง1เขียง2เขียง3ให้มันมีพุ่มๆหน่อยก็จะจบงาน ซึ่งก็ไม่น่านานเพราะว่า ด้วยความที่ อย่าง <coughs> ที่บอกครับว่า ตัวต้นไม้เนี่ย ผมเอารากลงดินผมเอารากเขาลงดิน นะฮะตัวต้นไม้ผมเอารากเขาลงดินเพราะฉะนั้น ตัวที่รากลงดินเนี่ย ตัวที่รากลงดินเนี่ย มันจะโตเร็วนะฮะมันจะโตเร็ว เริ่มจากการที่เราต้องคัดลวดนะครับลวดที่มีขนาดที่เหมาะสมนะครับสำหรับกิ่งนี้เป็นกิ่งที่อ่อน เพราะฉะนั้น ถามว่าดัดได้ไหมดัดได้แต่ จะเอาไว้ให้แก่กว่านี้ก็ได้นะครับที่มันแบบมีสีขึ้นมาหน่อยก็ได้แต่ถ้ากิ่งอ่อนอย่างนี้ก็จะดัดยากหน่อย แต่ด้วย คือเวลาของคนเราไม่เท่ากันนะครับอย่างวันนี้ผมอยากจะเล่นเขาแล้ว ผมจะมีความสุขกับเขาแหละผม ก็ดัดเลยนะครับ แต่ว่าต้องระวังหน่อย แค่นั้นเองนะแต่ถ้าอยากดัดง่ายจริงก็ต้องรอกิ่งเขาหน่อย ผมก็จะขดเนี่ยผมจะล็อกลวดก่อน จะล็อกลวดแบบนี้ก่อน
Our hearts beat
ล็อกลวดเสร็จ
to the city streets. We began to feel the fire.
ใบบางใบที่ไม่ต้องการ ดึงออกได้ครับ
We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher.
ดึงออกได้ ล็อกลวดเสร็จปุ๊บเราพัน ค่อยๆพันนะครับ พันอย่าให้โดนข้อตา
The night's young
นะฮะพันอย่าให้โดนข้อตา
and it's just begun as she puts her hand in
เนี่ยพัน อย่างเงี้ยครับข้อตาเขาก็จะได้ไม่บาดเจ็บ
We wanna chase the night, wanna dance to the light,
เฉียงขึ้น ไป
pull the stars from the sky, just two hearts running wild.
แบบนี้
Never sleep, never stop.
ทีนี้ต้องใช้ความยาวของต้นเขาเยอะหน่อยเพราะว่าจะเป็นลักษณะของการงอการคด ผมก็เลยต้อง บางที มันขึ้นอยู่กับว่าเราต้องการใช้กิ่งเขาเยอะไหมเนี่ยผม เนี่ยฮะจนถึงปลายเลยนะฮะเนี่ย ผมพันจนถึงปลายเลย พันไปเรื่อยๆจนถึงปลายข้างบนตรงนี้ นี่นะเพราะว่า กิ่งเขาเนี่ยเราจะใช้ เกือบทั้งหมดนะฮะ ทีนี้การงอเนี่ยต้องดูนะครับว่าเราขด วันนี้ผมขดตามเข็มนาฬิกาไว้ใช่ไหมผมก็ต้องหมุนให้เข้าตามเข็มนาฬิกาผมจะหมุนมาอีกข้างหนึ่งไม่ได้เพราะฉะนั้นลวดมันจะหลวมไปเรื่อยๆครับ ถ้าเราหมุน ไม่ตรงกับลายการขดของเรานะครับ เวลาดัดใจเย็นๆนะครับเพื่อนๆท่องไว้เลยใจเย็นๆแล้วก็ยิ่งเขียวแบบนี้ ให้ใจเย็นๆเลย ใจเย็นๆบางทีอาจจะต้องรอค่อยๆขยับแล้วก็รอเขาหน่อยให้เขาแบบค่อยๆยืดอ่ะเหมือนคนอ่ะเวลายืดตัวเพื่อนๆ ปลักเดียวก็แตกปักเลยนะครับแล้วตรงนี้สำคัญมากตรงนิ้วผมเนี่ยมันจะเป็นข้อต่อระหว่างต้นไม้ กับกิ่งนะครับตรงนี้ ต้องระวังให้ดีนะครับต้องจับเขาไว้ด้วยบางทีเพราะว่า ถ้าเขาแยกออกมากๆตรงนี้จะขาด เนี่ยผมจะเอามือประคองไว้เลยเพื่อไม่ให้เขาขยับ ตรงนี้ก็จะค่อยๆดัดค่อยๆนะครับเพื่อนๆค่อยๆไม่ต้องรีบนะครับไม่ต้องรีบ ถ้าถึงแบบนี้ก็หยุดไว้ก่อนนะครับหยุดไว้ก่อน ให้เขาแบบคลายตัวนะครับคลายตัว ใจเย็นๆอยู่กับมันใจเย็นๆนะใจเย็นๆไม่ต้องรีบไม่ต้องร้อน นี่นะครับผมก็จะหยุดก่อน ไว้ก่อน ให้เขา คลายก่อน นะ จะค่อยๆดัด เอามือประคองครับเพื่อนๆมือประคอง มือประคองไว้ มือประคองไป ค่อยๆช้าๆครับช้าๆ นี่นะเขาจะไม่เป็นอะไรนี่เพื่อนมาแล้วเห็นไหม เขาเริ่มมาตามที่เราต้องการแล้ว เราก็ดูมุมฮะ เราดูมุม ค่อยๆยิ่งปลายเนี่ยยิ่งเปราะนะเพื่อนๆเขายังไม่เหนียวนะ ก็คือถ้ามือใหม่ก็แนะนำว่าให้กิ่งเขาเหนียวกว่านี้นะครับให้กิ่งเขาเหนียวกว่านี้ อย่าเพิ่งเขียวแบบนี้อย่าเพิ่งทำ ทีนี้ให้เราจินตนาการว่า เอ๊ะเราจะใช้เขาถึงตรงไหน ใช่ไหม ผมกะว่านะตอนนี้ผมจะใช้เขาถึงตรงนี้นี่นะ นี่ตรงนิ้วโป้งผมเนี่ยจะใช้เขาถึงใบนี้ เพราะฉะนั้นผมก็ตรงนี้ผมจะปล่อยฟรีแล้ว <coughs> ปล่อยฟรีแล้วเพราะว่าตรงนี้ ผมกะจะว่าถ้ามีแตกมาปุ๊บผมจะดัดมาทางนี้แตกกิ่งออกมาปุ๊บ2อันจาก2เป็น4ก็จะเป็นพุ่มตรงนี้นะครับ มันจะจบงานผมได้ละผมก็จะค่อยๆ เอี้ยวเขาหน่อยนึง นี่ให้ได้มุมหล่อเนี่ยนะเห็นไหม เห็นไหม เห็นมุมหรือยังฮะเห็นนะฮะก็จะเป็นแบบ หักลงมาหน่อย ซึ่งข้างบนเนี่ยผมจะตัดเก็บอีกนะอันนี้มันจะยื่นหน่อยผมจะตัดเก็บไปอีกนิดนึงแต่ผมรอก่อนรอให้กิ่งอันนี้เขาแข็งแรงก่อน นะฮะ ด้วยความเป็นยอด ยอดเขาเนี่ยถ้าเป็นไปได้นะเพื่อนอย่าดัดทิ่มลงดิน ดัดเขาไว้ข้างบนนี้เขาจะโตเร็วเพราะว่าเขาจะหาแสงได้แต่ไม่ต้องไปสนใจรูปร่างเขาก็ได้ หรือถ้าใครอยากจะเอาไปชำต่อเนี่ยเพื่อนๆดัดไว้เนี่ย ดัดไว้ชำเดี๋ยวไปชำต่อให้มันงอๆโค้งๆไว้ คือกิ่งพันธุ์เนี่ยมันเล่นได้เยอะครับถ้าเราไม่ได้ทิ้งมันเลยเนี่ยเล่นไปเล่นมานี่ก็เต็มบ้านนะเพื่อนๆเต็มบ้านจริง โอเค อย่างนี้นะครับ ผมจะเอาไว้แค่นี้ เลยนะทีนี้ถ้ามีกิ่งอะไรผุดขึ้นมาเนี่ย ผุดขึ้นมาก็อย่าเพิ่งไปรีบตัดมันนะครับอย่าเพิ่งไปรีบตัดมันรอให้มันเป็นปุ่มเป็นปมหน่อยแล้วเราก็เล็มเล็มเล็มไปเนี่ยเดี๋ยวเขาจะเป็นแผลเป็นอะไรเกิดขึ้นตรงนี้เขาจะดูเก่าแก่เพื่อนๆ ต้นไม้เราจะสวย ขึ้นไปอีกแล้วก็ยิ่งเขาขึ้นแถวนี้นะ ขึ้นแถวที่มันเป็นแผลใหญ่อย่าเพิ่งไปทำเขาเพราะว่าให้เนื้อเยื่อเขาอมอมอมเข้ามานิดนึงแล้วก็ตัดนะฮะ มันจะทำให้แผลเราดูเก่าดูอมนะฮะอมเนื้อเข้ามานะฮะ ก็จะทำให้ ต้นไม้เราสวยงามยิ่งขึ้นไปต้นนี้จะเป็นอีกต้นหนึ่ง ที่สวยงาม มากๆเลยนะฮะ
The moonlight, the summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay young forever. We'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. We're gonna.
โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้เป็นยังไงฮะก็เจอหน้าค่าตากันตอนท้ายคลิปนะฮะ ฝากไปด้วยนะครับตอนนี้นั่งในสวนนะนั่งเลยนะฮะเนี่ยไม่ได้มีเก้าอี้อะไรนะครับแต่เพื่อนเป็นหินนะข้างล่างอันนี้เป็นสวนหินของผม ก็ สามารถนั่งได้นะครับฝากติดตามกันไปด้วยนะครับกับช่องเล็กๆทั้งคอมเมนต์นะครับเข้ามาขอบคุณมากเป็นกำลังใจให้ผมมากๆเลยนะครับสำหรับทุกท่านที่ติดตามแล้วก็คอมเมนต์ไม่ว่าจะติชมหรือว่าจะชื่นชอบอะไรเนี่ยเข้ามาคอมเมนต์ได้เลยผมชอบทุกคอมเมนต์แหละนะครับผมจะตอบตามตอบผมจะตามตอบทุกคอมเมนต์เลยนะฮะโอเคสำหรับวันนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ฝากไว้ด้วยนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
Now the morning is the afternoon.